ดูนะดูนะทั้งกินตาก็จะหลับนะ <laughs> ตาก็จะหลับแต่ปากก็ยังกินกินนะ เป็นเยอะแล้วนะเราอะนะ
ง่วง
ง่วง <laughs> หิวด้วยไหมอะ อ่ะฝืนฝืน ฝืน <laughs> มือไม่ล้างฟันไม่แปรงหลับทั้งสภาพนี้เลยนะ ไหวไหมเนี่ยไม่ไหวก็หลับนอนไป
ง่วงอ่ะ อยากกินขนมด้วยอยากคุยด้วยอยากทุกอย่างอะอยากนอนที่สุดเลย
ไม่ต้องไม่อยากหรอกไม่เชื่อหรอกตอนเนี้ยจะหลับอยู่ล้อมรอบแล้วอย่ามาโกหกเลย อยากนอนก็บอกดีๆว่าอยากนอน เขาก็อยากนอนแล้วเหมือนกัน
ดูตาเขาดิอยากคุย
โอ้ยตา ตานี่ไม่ค่อยจะให้นี่เลยเนาะ ไม่ค่อยจะฝืนเลยเนาะ โอ้ยนอนครับเด็กห่มผ้าแล้ว แต่หาครับผมผ้าครับคุณเจ ฝันดีนะครับ Good night ใช่ไหม
เฮ้ยเขาเรียกพี่อามค่ะ
ก็เอามือเสยผมสิเช็ดหัวเช็ดหัวแล้วก็นอนเลยค่ะ <laughs> ทำไปได้เนาะ กินแล้วก็นอน ถูกตำราเลย เป็นอย่างที่เขาว่าเลยกินแล้วก็นอนนอนกินกินนอน
เวลาเขาบอกว่าหมูนอนกิน
โอ้ แค่นี้แหละเขาง่วงแล้วนอนฝันดีค่ะพักผ่อน ทำงานหนักกว่าทั้งวันละพักผ่อนเยอะๆปิดเสียงโทรศัพท์ด้วยล่ะตื่นสายๆนอนเยอะ
รักเมีย โอเค
ๆวันหยุดโอเค
เอ้ย โอเคเอ้ย โอเคโอเคอ๋อ
ดื้อจริงเลย นอนเถอะลืมหมดแล้วอะไรก็ลืมหมดแล้วตอนเนี้ยจำได้อยู่อย่างเดียวกินแล้วจะนอน แค่นี้